ครับ ยามมื้อเช้านะครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นานะครับ มากู้เบ็ดนะ <laughs> มายามเบ็ดนะ ใส่เบ็ด 10 กว่าหลังกับลูกเมื่อคืนนี่นะครับ ใส่เบ็ด 12 หลัง แต่ว่าตอนกู้เหลือเบ็ดอยู่ 10 หลัง แม่นหาหลงหม่องหรือแนวใดนะ <laughs> เดี๋ยวพามาเบิ่งปลา บ่หมานแล้วพี่น้อง ปีนี้ ตกมาปีนี้หากินบ่หมานนะครับ <laughs> เป็นแนวใดบุนี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งปลา <laughs> ยามมื้อเช้านะครับ นี่นะครับ เบ็ด 12 หลัง บ่เห็นเบ็ดอยู่สองหลังนะครับ ปลาดุกนะครับ เห็นบ่ นี่ครับ ปลาดุกสองตัว ส่วนตัวนี้นะครับ กะปูกินนะครับ เหลือเคิ่งหนึ่งนะครับ เห็นบ่ กะปูกินนะครับ เหลือเคิ่งหนึ่ง นี่เบ็ด เบ็ดปอมก็ใส่ครับ ใส่เบ็ดเอี่ยน มันหลุดนะครับ จักมันปลาหรือมันเอี่ยนนะครับ มันหลุดนะครับ สามหลัง